การสร้างสันติภาพ แบบยั่งยืนเนี่ยสำคัญที่สุดเราจะต้อง ให้ความสำคัญกับตัวของเราเอง เพราะว่าใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ตัวเรา แล้วก็คนรอบข้าง แล้วก็ค่อยขยับไปสู่ สังคมที่มันกว้าง มีความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ หัวใจต้องมีจุดยืนที่สำคัญ เพราะว่าสันติภาพเกิดขึ้นได้มาจากหัวใจ ถ้าหัวใจหรือเจตนารมณ์ที่ดีแล้วเนี่ย มันก็จะขับเคลื่อนสังคมไปในทางที่ดีตามเจตนารมณ์นั้นที่วางเอาไว้นะครับ
อยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายตรงนี้เราจะต้อง เข้าหาหันหน้าซึ่งกันและกันแล้วเรามาต้องต้องมาพูดคุยว่าเราจะสร้างสรรค์สันติภาพออกแบบสันติภาพในรูปแบบใดนะเพราะว่าคำว่าสันติภาพก็คือจุดหมายสูงสุดของทุกคนตรงนั้นในเมื่อเกิด สันติภาพแล้วความสันติสุขก็จะจะเกิดขึ้นแม้ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วทุกมุมโลกเนี่ย ที่ไหนที่มีความขัดแย้งอยู่ ทุกคนก็แสวงหาสันติภาพ
การการสร้างแนวร่วมสร้างเครือข่ายสร้างกระบวนการสันติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นพลังในการหนุนเสริมกระบวนการสันติภาพนะฮะเพราะฉะนั้นเครือข่ายนักศึกษาเพื่อสันติเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ เป็นส่วนหนึ่งของที่พลังในการที่จะทำให้เกิดสันติภาพขึ้นนะฮะ
เครือข่ายนักศึกษารักสันติ เริ่มต้นจัดตั้งขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มนักศึกษาจากสี่สถาบันหลักในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และก็มหาวิทยาลัย ราชภัฏยะลาและมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ซึ่งการรวมตัวตรงนั้นเนี่ย มีจุดยืนร่วมกันก็คือเราปฏิเสธความรุนแรงทุกรูปแบบและก็อีกประการหนึ่งก็คือเรายอมรับในความต่างของ ความหลากหลายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จะ ทำให้เราได้ ได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในพื้นที่สามจังหวัด
ครับครับคือที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างคือถามว่าเครือข่ายนักศึกษารักสันติ ครับก็ทำกิจกรรมได้ในหลายรูปแบบหลากหลาย คือที่เราทำก็คือที่มาที่ผ่านมาก็จะเป็นค่ายวินัยอิสรภาพทางความคิด โดยการเปิดพื้นที่ให้กับ นักศึกษาได้สร้างความเข้าใจในการกับ สิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในการที่เรายังไม่เข้าใจเข้าถึง และซึ่งเป็น ความรู้หรือว่าการเรียนรู้การอยู่ในสังคมว่าเราอยู่อย่างไรกับ สังคมที่เราอยู่แล้วเราจะเราจะให้อะไรกับสังคมครับ
รู้จัก เครือข่ายนักศึกษารักสันติก็ เป็นผลมาจากรุ่นพี่เหมือนกันที่ได้ สานต่อ ของเครือข่าย ก็กิจกรรม ในมหาลัยก็คือณตอนนี้ก็ มีกิจกรรมแนะแนวน้อง
กิจกรรมที่เห็นได้ชัดหนึ่งก็คือการแนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆตามโรงเรียนปอนอต่างๆ สองก็คือจะมีการลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านเช่นแจกจ่ายสิ่งของ สามก็จะมีเกี่ยวกับการทำค่ายเพื่อทำความเข้าใจ อุดมการณ์หรือจุดยืนของนักศึกษาสันติว่า มีอุดมการณ์หรือ รักสันติ อยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างไร
กิจกรรมนะครับที่ทำนะครับก็คือได้ทำให้ ทำให้เยาวชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคือได้ปลุกปลุกจิตสำนึกให้กับเยาวชนรักสันติมากยิ่งขึ้นโดยที่เรานั้น ได้ ได้นำนักศึกษานักศึกษาทั้งสี่สถาบันมาร่วมค่ายมาปลุกจิตสำนึกให้กับนักศึกษาเยาวชนได้ให้เกิดความรักสันติแล้วก็ให้เกิดได้รักบ้านเกิดของตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ
ขอเชิญชวนเยาวชนนะครับเยาวชนนักศึกษานิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆไม่เพียงเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับทั่วประเทศขอเชิญชวน ให้พวกเรามา ส่งเสริมกิจกรรมเกี่ยวกับสันติภาพเพื่อให้เกิดสันติภาพในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเร็วที่สุด